อันแรก อันแรกได้อะไรครับ อันแรกได้อะไร
ยา
ยานัดหมอม
นัดหมอมี
ี
อ่ากลุ่มสองได้ ยานัดหมอมีแก้อ ข้อสองแก้อึดวัสันวาเอาอันแรกได้ กลุ่มแรกได้ ยานัดหมอมีนะครับ จริงๆแล้วมันต้องเขียนว่า แก้ผีอะอ่านครับเห็นไหมครับ
แก้หืด
ยานัดหมอมี แก้ฝีแก้หิด
ยานัด หมอมี
แก้
แก้
ฝี
ผีแก้หิด ยานัดหมอชิด
แก้
แก้หิดแก้ผี
แก้ฝี
ได้บ่เนี่ย
บ่ได้จักตัว เพราะข่อยว่าเพิ่นเว้าดูดู
บ่ได้ได้ได้หมอมี
เออ
อะอันที่สอง
เช้า
เช้าขา
ฟ้า
ฟาด
ผัดฟัก เย็นฟาด ฟักผัด
ผักผัด
อะได้บ่
บ่ได้
อ่านกลุ่มหนึ่งบอกเช้าผัดฟัก เย็นฟักผัดตัวสันว่าบ่มีฟักบ่ให้ได้กินเฮ็ดไปซื่อๆนะครับอ่ากลุ่มสองบ่มีเลยครับมัวเลาะเลาะไปอันนั้นกับยานัดอยู่นะครับ แก้อืดแก้หวยอยู่ครับ แก้หอบอ๋อแก้แก้หอบอ้าวอันที่สามครับ
รถยนต์ล้อยาง รถราง
รถรางล้อเหล็ก
รถยนต์
รถยางล้อเล็ก
กลุ่มแรกได้รถยนต์ล้อยางล้อเล็กวัสดุครับเออมีเขามีเขามีเขา
รถยนต์ล้อยางล้อเล็ก
กลุ่มสองรถยนต์ล้อยางอ่ายังได้อยู่ยังล้อล้อยางอยู่เนาะแต่ว่าได้ล้อเหล็กนะครับแถวที่สี่ลายยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไย
อยากกินลำไย น้ำลายไหลย้อยแต่โอ้อยากกินครับอยากกินแน่จนน้ำลายไหลนะครับ อากลุ่มหนึ่ง
ยายกิน
ยายกินลำไยน้ำลายไหลย้อย อ่า
อันนี้
เกือบสมบูรณ์นะครับ เกือบสมบูรณ์อ่าแถวสุดท้าย อันนี้พออ่านย่านผิด
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไป
หมอนลอย อ่า
ถอยหมอน น้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
ฮะอะไรปล่อยๆนะ
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำ
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอนนะครับอ่า
ถอยหมอน
บ่เอาบ่เอาเฮาเอาแต่สั้น
ได้ยินอะไรปล่อยๆเมื่อกี้
ๆหมอนร้อยมาเสือ
เป็นเป็นเป็นยังไงครับ
ว่ายน้ำไปถอยหมอน
อันนี้สำคัญอยู่ที่ที่ไหนครับ ที่ที่คนไหน คนสื่ออ่า
คนซื้อ
เออ
เว้าเว้าแล้วยาวๆบัดมานี่มันได้เด้
อ่า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า รถตำกันอยู่หน้าโรงพยาบาลตำเด็กน้อย เออ อ่านอนอยู่สี่คนนะครับไปฮอดคนสุดท้ายไปเลย ตายอนาถเละอยู่สี่คนอันอย่างก็ว่าไปเนาะอ่าอันนี้เวลาเขาฟังมาเนาะมันที่เพี้ยนมาเรื่อยๆเนาะอ่าคำพูดนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ เพิ่นก็สิให้เขาว่า ฟังหูไว้หูเนาะอ่าครับ แต่ว่าอ่าตรงเนี้ยเกมเนี้ยถ้าสมมติว่าผู้ใดที่อยู่เนี่ยเพิ่นก็จะอ่านยานัดหมอมีเนี่ยเพิ่นจะรู้เลยว่าต้องเขียนต่อว่าอย่างไรสินะนะครับเนาะอ่ามาอ่าอ่านพร้อมกันครับ อ่านพร้อมกันได้ไหมข้อหนึ่งแถวที่หนึ่งครับ พร้อมกัน
แก้หิดแบบแล้ว
ยานัดหมอ
ยานัด หมอมี
มี
แก้ฝีแก้หิด
แก้ฝีแก้หีดยานัดหมอชิด
ยานัด
แก้หิดแก้ฝี
อ่า แถวที่สองครับ
เช้าฟาดผัก
เช้าฟาด ผัก
เย็น
เย็นฟาดผักพัด
ฟาด ผัด
อ่า
เอาลงไป
แถวที่สามครับ
รถ
รถยนต์ล้อยาง รถรางล้อเหล็ก
ลอลิก
แถวที่สี่ครับ
ยายกินลำไย น้ำลายยายไหลย้อย
อ่า แถวที่ห้าครับ
หมอนลอยน้ำมา ว่ายน้ำไปถอยหมอน